สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อะถ้าเป็นพลังงานของไพ่สี่ถ้วย แล้วก็มันมีพลังงานของ ไพ่ The Magician ที่ทำให้ เราได้รู้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยหนักใจนะเป็นตัวแทนของใครบางคนที่เข้ามา ทำให้ คุณเนี่ย มีปัญหาแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะ เกี่ยวข้องหรือว่าคุณจะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่ ราชินีถือเหรียญแล้วก็ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันเป็นตัวแทนของใครบางคนที่ ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว แล้วก็อยากได้อยากมีในสิ่งที่คนอื่นเขามีโดยที่ไม่คิดที่จะลงมือทำนะ แล้วในเหตุการณ์นี้เขาอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ใช้คุณเป็นเครื่องมือ นะในการ ทำอะไรบางอย่างแทนเขาฉะนั้น ในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าคุณก็ อึดอัดนะไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไงดีนะเพราะในเวลาเดียวกันคุณก็กลัว ที่จะเสียในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็รู้ว่าคนคนนี้เข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณหรือว่ามากดดันคุณฉะนั้นเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องระวังป้องกันกับปัญหาอันนี้ที่จะเข้ามาเพราะอะไรมันจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหากับ คนรอบข้างนะคนในที่ทำงาน คนที่ มีผลประโยชน์กับคุณนะแต่ว่า คนคนนี้จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ นะทำให้คุณหนักใจเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลย หรือว่าการที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ กับคุณเนี่ยบางที เขาจะทำดี นะเพื่อ เอาอกเอาใจคุณเพื่อให้คุณเนี่ยหลงเชื่อเพื่อให้คุณเนี่ยคอยตาม นะอยู่ ใต้อำนาจการควบคุมของเขา แต่เอาจริงๆคุณก็รู้ว่า ตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้เป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอยู่ใต้อำนาจของเขาคุณเลือกที่จะ คอยตามเขาเนี่ย มันจะทำให้คุณ สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะเพราะในเหตุการณ์เนี้ยพลังงานของไพ่ แปดไม้เท้าเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ที่เขา มีอำนาจเขาอาจจะ ใช้สิ่งเนี้ยควบคุมคุณหรือว่าทวงบุญคุณคุณทำให้คุณหนักใจนะ ในสถานการณ์เนี้ย คุณจะต้อง หนักแน่นแล้วก็คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคุณจะต้องไม่ขึ้นอยู่กับใคร อย่ายอมให้ใครมาควบคุมนะในเหตุการณ์อันนี้เพราะอะไรเพราะเอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้จริงใจกับคุณนะในท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นว่าจะมาสร้างปัญหาให้กับคุณด้วยทำให้คุณเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะอันนี้ก็คือ สถานการณ์คนรอบข้างที่ปฏิบัติต่อกัน หรือไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องระวังความคิดหรือว่าแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ที่บางทีคุณอาจจะทำให้ใครหนักใจอยู่ก็ได้นะหรือว่าคุณเป็นฝ่ายกดดันเขา หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติกับใครอย่างไม่จริงใจ ทำให้คนคนนี้ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นตัวแทนของไพ่สี่ถ้วยเนี่ย คิดที่จะจบคิดที่จะออกจาก ความสัมพันธ์อันนี้นะเพราะว่า เขารู้ว่า เขาไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามีใครบางคนจะต้อง มาคอยทวงบุญคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วเหมือนเป็นการกดดันให้เขาเนี่ย คิดที่จะจบคิดที่จะออกจาก ไอ้ความสัมพันธ์อันนี้นะนั่นก็คือ สถานการณ์ที่คนรอบข้างคนรอบตัวเนี่ยอาจจะกดดันคุณทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุข หมดอำนาจในการตัดสินใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องระวังแล้วก็มีสตินะกับการที่คุณจะไว้เนื้อเชื่อใจใครหรืออาจจะมีการเลือกข้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณหนักใจในช่วงเวลานี้ในเรื่องของ การทำงานการอยู่ร่วมกับใครในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังควบคุม แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ในหน้าที่ แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวคุณเองกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวคุณเองนะ แล้วส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อันนี้ผู้จัดก็มองเห็นได้ แบ่งเป็น2กรณี บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่บางครั้งคุณรู้สึกอะว่ามันไม่มีคำมั่นสัญญาหรือว่าคุณอยู่ไปวันๆคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยคุณถึงแม้ว่าคุณจะคบกันมานานก็ตามคุณเสียดายความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้แต่คุณก็มีความรู้สึกอะว่าใครบางคนเนี่ยเขาไม่จริงใจหรือว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือกับคุณหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะหน้าที่เพราะความเคยชินแล้วก็คุณไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่อยากจะเสียสถานภาพที่คุณเป็นอยู่หรือว่าการที่คุณคบหากับใครบางคนมานานแล้วในช่วงเวลานี้บางทีคุณอาจจะเริ่มมองเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ยมันเริ่มไม่มั่นคงอ่ะใครบางคนอาจจะคิดที่จะนอกใจหรือว่าคิดที่จะแยกตัวออกมาอันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าเป็นความคิดของตัวคุณหรือว่าเป็นความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งนะก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องสื่อสารกันให้ดีแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจนะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเอายังไงนะจะเป็นไปในรูปแบบไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้นะคุณไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเองเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่8ดาบแล้วก็มันมีพลังงานของไพ่6ดาบที่บางทีเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งคุณเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะจบออกจากความสัมพันธ์นี้นะเพราะบางทีมันก็ไม่ง่ายอ่ะที่จะรับมือกับความสัมพันธ์ที่บางทีถึงแม้ว่าคุณจะคบกันมานานแต่มันดูแล้วมันเหมือนว่ามันไม่มีความมั่นคงอ่ะมันอาจจะมีใครบางคนคิดที่จะเปลี่ยนใจหรือว่าไม่ไปต่อก็ได้แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะมองข้ามหรือว่าคุณจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็ไม่กล้าตัดสินใจเนี่ยมันก็จะเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้เลยแล้วส่วนบางคนที่จบหรือว่าออกจากความสัมพันธ์อันนี้ไปแล้วนะอาจจะมีใครบางคนเนี่ยคิดที่จะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะก็เป็นสิ่งที่คุณกำลังทบทวนว่าคุณจะให้โอกาสกับคนคนนี้ดีไหมโดยเฉพาะถ้าคนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจคุณได้เรียนรู้ธาตุแท้พฤติกรรมของเขานะคุณได้ ได้บทเรียนนะที่คุณ ได้รับจากเขาอ่ะมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาต้องหันหลังให้กัน แต่มาวันนี้พอเขาไม่มีคุณนะเขาก็รู้ถึงผลกระทบอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้ คนคนนี้ คิดที่อยากจะย้อนกลับมาทำดีกับคุณ นะแต่ทีนี้ พลังงานของไพ่ เก้าดาบ ขอโทษไพ่เก้าไม้เท้านะแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าการกลับมาของใครบางคนน่ะเป็นการสร้างภาพทำดีเพื่อเอาอกเอาใจคุณให้คุณคอยตาม แต่ว่าปัญหาเก่าๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้หมดไปนะหรือถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขานะ คุณก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลยกับไอ้พฤติกรรมเก่าๆสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณน่ะ สิ่งที่คุณพยายามอดทนสิ่งที่คุณพยายามให้โอกาสกันเนี่ย บางที สิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะกลับเข้ามาทำร้ายตัวคุณเองนะเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง มีสติแล้วก็ระวังป้องกันให้ดีกับการที่ คุณเลือกที่จะให้โอกาสกับใครบางคนนะอันนี้ผู้จัดก็เข้าใจแหละว่า เหมือนกับว่า คุณก็เสียดายนะแล้วคุณก็ ติดอยู่กับความเคยชินคุณกลัวกับการที่คุณจะต้องอยู่คนเดียว นะบางทีคุณก็อาจจะเลือกที่จะ เดินกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ที่บางทีคุณรู้ว่าคุณ จะเจอ การกระทำในรูปแบบไหน หรือว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ดูเหมือนว่าเป็นการสร้างภาพ แต่บางทีคุณก็ยังเลือกที่จะกลับไปในความสัมพันธ์อันนั้นอีกอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่8ดาบแล้วก็ไพ่6ดาบ เพราะอะไรที่คุณเลือกที่จะกลับไปเพราะว่ามันมีบางสิ่ง ที่คุณจะต้องแลกมาในเรื่องความมั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัยในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ในการที่คุณจะได้อยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคน นั่นก็คือสิ่งที่ อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณ เลือกที่จะย้อนกลับไปก็ได้ในความสัมพันธ์หรือว่าคุณเลือกที่จะเปิดโอกาสให้ใครบางคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณ กำลังตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถามหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะ แล้วคนคนนี้ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Magician อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่า บางครั้งการกลับเข้ามาของเขาเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นเหยื่อก็ได้ เพราะโดยเฉพาะพลังงานของไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย มันเป็นตัวแทนของ พลังงานของไพ่ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่คุณเคยเจ็บปวดสิ่งที่คุณเคยบอบช้ำเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณให้โอกาสเขาคุณก็เตรียมใจเลยว่าไอ้เรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆมันก็จะกลับเข้ามาอีกเขาไม่ได้จริงใจที่จะ แก้ไขเขาทำได้ก็แค่ เพื่อกู้สถานการณ์นะอาจจะแกล้งทำดีกับคุณเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเพราะว่า คุณรู้ดีว่าตัวตนธาตุแท้ของเขาเป็นยังไงนะ มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ ปรากฏขึ้นมาในหน้าไพ่นะเป็นไพ่สี่ถ้วยไม่ว่า คุณจะอยู่หรือไปในความสัมพันธ์อันเนี้ย นะคุณ ก็เป็นทุกข์ คุณก็ไม่มั่นใจนะกับการที่จะอยู่หรือไปหรือว่าจะรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยนะว่าคุณจะรับมือกับปัญหาของ คุณยังไงนะเพราะมันมีโอกาสเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะเปิดรับ กันและกันเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วก็มันก็มีโอกาสที่คุณจะต้อง ทนอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้เพื่อผลตอบแทนอะไรบางอย่าง นะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของ ผลประโยชน์ เงินทองนะใครบางคนที่จะเข้ามาบางครั้งเนี่ยทำให้คุณหนักใจ อาจจะเข้ามาหลอกใช้คุณหรือว่าอาจจะมากดดันคุณนะลำเลิกบุญคุณกับคุณนะทำให้คุณ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าตัวตนธาตุแท้ของเขาเป็นยังไงแล้วคุณเลือกที่จะให้เขาเนี่ย เข้า มามีบทบาท ในชีวิตของคุณเข้ามาควบคุมคุณนะ คุณก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะวนกลับไปในรูปแบบเดิมนะเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมรับมือกับปัญหาที่ คุณเลือกอะนะเลือกที่จะอยู่หรือไปเลือกที่จะเปิดรับ ใครเข้ามาก็แล้วแต่ ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันก็จะวนกลับมาอีก คุณก็จะได้รับผลของ การกระทำนะที่คุณตัดสินใจเนี่ยนะ ก็ขอให้คุณโชคดี กับทุกการตัดสินใจในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ